จับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ปลามันมีปลาหน่อยมันก็จับง่าย
พ่อครัวแม่ครัวเพิ่นกำลังเฮ็ดปลากันนะ
จับง่าย
กินข้าวทงกันพี่น้อง
อันพวกปลาเข็งหน่อยๆเนี่ยนะโอ้ย จับยากจับยาก เขาอยู่บ้านก็บ่เคยมีเพิ่งมีเคยเห็นปลาเล็ก
ไปพ่อปลาเข็งไง
ที่บ่เคยมีแต่ปลา อืม แต่ว่าแถวนี้ปลาดุกตัวใหญ่อยู่แถวเราเราบ้านนะ มันคือเอามาใส่ไว้กับอันนี้บ้า
ผักอีหยังล่ะพี่น้องนี่เกิดธรรมชาติเบิ่ง มันคือผักอะไรนี่ คือจังผักฮะ เอ้าเหรอ
โอ้ยบอกไปทัวเนาะผักกะเพราพะนะ
คือจังผักไส้นี่ไหม
นี่นะค่ะ
คือจังผักไส้แต่บ่แม่น
เขาเรียกผักกาด
เหมือน
อีหยังดอกผัก กาดห่อบ่
ผัก
ผักกาดอีหยังดอก
ผักกาดห่อบ่
เขาว่าไปพัดไปพัดไปทอดใส่ไข่พะนะ
อันนี้คือแบบว่า ผักกาดห่อ
แม่นอยู่บ่
บัดนี้มันใหญ่อันนี้คือมันมันใหญ่แล้วมันบ่นี่มันออกดอกแล้ว
เออแม่นมันออกดอกแล้ว
เออที่เฮาเห็นน่ะคืออยู่กับดินอ๋อมันกินได้อยู่ นี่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 แต่บางบางบางพื้นที่เพิ่นก็กินอยู่พี่น้องนี่
เบาบ่อยเขายังเอาไปผัดใส่ไข่เฮ็ดใส่ใส่
นั่น บ่ปล่อยเบ้าดินเพิ่นผัดใส่ไข่อยู่ไปสั่นคุณยายเราว่าเราอั่นติดตามเบิ่งอั่นเบิ่งคลิปบ่าวดินบ่าวบอยเนาะ
ขายไหมคือเอาน้อยไปกันดิ
แม่เราเมียถ่ายอยู่บ้านให้จังได้บ้าน
บรรยากาศ กลางทุ่งนาพี่น้อง
โทรไปบอกเล่าจิล่ะ
จ้า
เดี๋ยวอาจารย์ไปแล้วก็สิพ้อกันบ่ล่ะ อาจารย์เราก็จะไปซื้อตับบักหุ่งนะ
อืมพี่น้องต้มปลา โอ้ปลาคอใหญ่ทั้งนั้นเลย
น่ะ
รอเดือดค่ะพี่น้องนี่ กินกลางนาค่ะ เบิ่งหน้าพ่อครัวข่อยพุ่นน่ะ
กินอยู่นี่แหล้วไปกินอยู่บ้านต้องไปย้ายยกนั่นยกนี่อีกยากอีก อยู่นี่นะโอ้
แค่จะได้ฟังเฮาเล่นบ่เป็น <laughs> ฟังมันมาเป็นทีมเนาะ เล่น
อืมพี่น้อง ปลาดปลาหมอมีแต่แม่ใหญ่ๆพี่น้อง
เห็นบ่
มาคือรถไถเจ้าแล้วผุดเสือผ้าคอยกระตากเต็มอยู่
เดี๋ยวค่อย
ขี้เลือน ต้มปลาเดือดๆใส่ใส่มดแดงพี่น้องเนี่ย
วันที่สิบหกผมบอกว่าโชคหมานนะครับ
บ่ได้ต้มหวานเด้อนี่ต้มสุกอีหลีเด้อนี่
ว้าว
<laughs> ย่างไปเรื่อยๆ
ว้าวพี่น้องคุณน่ะ ต้มปลาใส่มดแดง
คันบ่แซ่บไปหาหมอหานเพิ่นว่า
เออขันบ่แซ่บไปหาหมอเพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้องคุณน่ะ <laughs>
สูตรไว้สูตรมัน
อืมคุณน่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องหอมห่วยๆอยู่
บอกผมซับให้แป๊บเดียว
ปลาเบิ่งนะพี่น้องปลาซิว
บ่เออบ่เป็นหยังตัดหัวเดียวก็ฟักฟักฟักเลย
เตรียมปลาซิวก้อยปลาซิวค่ะพี่น้องนี่
ฟักแล้ว
ก้อยใส่ไม้ใส่มดแดง
แป๊บเดียว
สูตรบ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวถามเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
เมียกินเขาเฮียซะดอกแม่นอยู่ เฮียก็หลายอยู่
เออกินกันก่อน ไปยาเหลี่ยมเท่าไหร่พี่จะหันบ่
ก้อยปลาซิวพี่น้อง ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะ
ไปล่ะไปยาเหลี่ยมมาซิม เดี๋ยวคือว่าซอยตะไคร้ไว้น้ำเนี่ย
เพิ่นใส่ใบมะกรูดค่ะพี่น้องใส่ใบมะกรูดกับ
นี่ตะไคร้นี่ไหม
หัวหอม
ซอยนี่
โอ้ยเหมือนเรื่องปากกาเดละติดต่อยังเด็ก
ถ้าไม่เฮ็ดปลาสลีได้กินแล้วแล้วกันเนาะจับโป๊กโป๊กข้าเดียว
เอาก็หนูอยากลงไม่ใช่เหรอ หนูจะลงหนูจะขึ้น
แต่มันเนี่ยถงห่างนะห่างกันเก่าบ่
ขึ้นแล้วหนูลงมาทำไม ไม่ลงแล้ว
ลูกกรประทัดประทัด
มาค่ะพี่น้องมื้อนี้กินข้าวน้ำกันค่ะ นี่อันนี้อันกินข้าวปลาเนาะสาปลาเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวน้ำกัน ทุกคนสวัสดีค่ะ เอิ้นเพิ่นกินข้าวน้ำเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ข้าวน้ำกันเด้อค่ะพุ่นน่ะบักหลายเลย
เพิ่นบ่ต้มปลาบ่
ข้าวกับต้มปลาค่ะพี่น้อง
น้ำมันแต่
นี่ได้ถ้วยใบหนึ่ง
บ่แม่นแล้วก็กินปลาก็กิน
เด้อกินไปโหลดมัน
แล้วมันสวิรัต
ไปแต่เกียนแต่กรีดยางอยู่ผลบริรัมย์
ครับผมปิดแล้วครับ
นะ
ปิดแล้ว
ไปจะปี
คือคือแบบคือครบกำหนดปิดนะนะกับเมษาก็ค่อยว่ากันที่หลัง
เศร้าปี
ครับครับต้องติดพักหน้ายางก่อน
แล้วเสียเอานอกขึ้น
เดี๋ยวว่าบ่นี่
แต่ละเสียหน่อยก็บ่มาเสียหน่อยก็บ่เห็น
จะหน่อยป้าไหนมา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ยางปลาดุก
อามาไหมพู
ครับครับเอาหงแสบน้ำหอม
ตอนนี้ต้นต้นตอนไปเก็บเห็ดไอ้ขมน่ะก็ให้เบิ่งขับ
อ๋อครับ
คลิปนะไปเก็บเห็ดขม
เบิ้งเบิ้งเก็บขวดปูบ่ เก็บขวดปูบ่
บ่คนปูก็เห็นอยู่
มื้อนี้เบิ่งละไปมื้อนี้มื้อนี้เบิ่งละไปมื้อนี้
ตาปลาบางอย่าง
เห็ดเปิ่งขมบ่หลายหลายนำบ่กันก็ต้นไปเก็บ
กูเลยนั่งอันคือแบบอันนั้นอันนี้กูนั่งเสียอยู่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็ว่าไปผู้เดียว
มาเสียมวย
ก็ว่าต้นก็บ่มืดก็ไปเก็บ
เอื้อนจังได๋อยู่ไกลปานไปสิต้นมาหับ
หูยาวก็มี
จักกิโล
ว่าปลาไอ้ปลาผมถัง
หมูยาวอยู่ให้ตัวล่ะ
เดี๋ยวนั้นก็จะพาจับไปจับปลาก่อน
แข็งอัดถังไปเลยเพราะว่าขันปลาตัว
ก็ปลากระโหลกพวกนี้
นี่แหละผมว่าผมว่ามันหลงเงา
นี่ค่ะพี่น้องอันนี้เฮาก็กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นมันก็แยกย้ายกันไปแล้วเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะ กินข้าวกลางทุ่งนาสาปลาบรรยากาศแบบบ้านๆเฮาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณที่มาให้กำลังใจสาวรัตน์เนาะค่ะ จับปลานำกันกินข้าวร่วมกินข้าวปลานำกันค่ะ สวัสดีค่ะ